สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่คือรายการ Forex Racing ครับ ประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สี่ ทุ่มแล้วนะฮะ เดือนใหม่แล้วนะครับ วันนี้เราติด Hedging มา หนึ่ง เดือนเต็มแล้วนะครับ วันที่ ห้า นี้ก็ครบ หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ วันนี้วันเสาร์เดี๋ยวเรามาดู spread กันก่อนแล้วกันนะครับ ว่า ทั้งสองคู่เงินเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ spread คู่เงิน GBPUSD นะครับ สัปดาห์นี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะฮะ ก็เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนนะครับ สัปดาห์ก่อนจะอยู่ที่ สี่สิบสอง นะฮะ ส่วนอีกคู่นะครับเป็น CADJ นะครับ CADJPY spread จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย พอดีนะฮะ ส่วนสัปดาห์ที่แล้วจะอยู่ที่ สามสิบห้า นะฮะ สัปดาห์นี้ spread เพิ่มขึ้นทั้งสองคู่เงินนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเรามาดูกราฟของเราบ้างว่าคู่ จี ยู เมื่อวานเราติด hedging อีกรอบนะครับ เมื่อวานเห็นไหมครับ ออเดอร์ผม ศูนย์จุดหก ตรงนี้ ที่ตั้ง sell stop ไว้นะฮะ ก็โดนเราตั้งไว้ตรงจุดนี้นะครับ high low ก่อนหน้า แล้วกราฟก็ ตกลงมานะฮะ เขาไม่สามารถขึ้นไปทะลุแนวต้านตรงนี้ได้นะครับ ก็เมื่อวานมีข่าว ของสหรัฐด้วยก็คือโจไบเดนเหมือนมีข่าวว่าเขาจะอัดเงินเข้ากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยแหละครับ ประมาณเนี้ยค่าเงินของ ยู เอส ดอลลาร์ก็เลยแข็ง พอแข็งปุ๊บก็เลยโดนกดลงมาเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือในสำหรับคู่ GBPUSD ก็ ถือว่าเป็น sideway ครับ sideway กรอบใหญ่เลยครับ ก็คือจะไปก็ไม่ไป จะลงก็ไม่ลงนะครับ ก็คือยังเลือกทางอยู่ ช่วง sideway แบบนี้กราฟเราก็จะโดนติด hedging แบบนี้แหละครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเลือกทางเสร็จแล้วเนี่ย ไม่ว่าขึ้นหรือว่าลงเนี่ย มันจะไปแบบรับแนวต้านอะไรก็ไม่อยู่เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาตัดสินใจจะขึ้นอย่างเงี้ย แนวต้านทุกต้านเนี่ยจะไม่มีความหมายเลยนะครับ เขาจะพักแล้วก็ทะลุพักแล้วก็ทะลุอย่างเดียวเลยนะฮะ ถ้าเขาเลือกเทรนเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ก็ต้องตรงนี้เราก็ต้อง ตั้งสติกันใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาวางแผนกันใหม่ว่าเราจะเอายังไงต่อนะครับ แต่ณตอนนี้เมื่อติด hedging ไปแล้วก็ต้องรอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับสำหรับคู่ GBPUSD นะครับ สำหรับ CADJ เนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรก่อนนะครับ รอไปก่อน เดี๋ยว วันอาทิตย์หน้าถ้ากราฟมีการปรับตัวยังไง เคลื่อนตัวยังไง ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกรอบว่าเราจะเอาแผนยังไงกันต่อนะครับ โอเคครับสำหรับวันเสาร์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาดูแค่ค่า spread กันก่อนแล้วกัน ส่วนคู่เงินที่ติด hedging ก็ เดี๋ยวเราค่อยแก้กันไปนะครับ ก็ถ้าใครคำนวณ เอ็ม เอ็ม ให้ดีจุด hedging ไม่ห่างมาก แล้วก็ทำตามแผนก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรกันนะครับ ก็เราก็พอติดรอบสองแล้วก็เราก็ค่อยๆแก้กันไปอีกรอบแล้วกัน ตอนนี้เห็นไหมครับพอร์ตของผม sell ตัวนี้ที่เราติดเพิ่มนะฮะตัวนี้ sell stop นะฮะ ศูนย์จุดหก ตอนนี้ผมก็ขาดทุนอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญนะฮะตอนนี้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ